ต่อไปจะผัดผักแล้วนะครับท่านผู้ชม จะผัดผักแล้วนะครับ
ด้วยไปเลยฟองรองกันเห็นหน้าเลย
ปุ๊บ ปุ๊บนะครับผมต่อไปจะผัดผักโดย เชฟประจำทีมงานของเรานะครับผม
ผมฟ้องร้องพี่เอง
นะครับ เรื่องอะไรครับคุณโต
เอาผมว่า ว่าดำเนินสิทธิแล้วพี่
ละเมิดสิทธิเรื่องอะไร ผมยังไม่ทำละเมิดคุณเลย
ผมไม่ได้รับปากไม่ได้ผมไม่ใช่คลิปคลิปว่าพี่
โอ้ นะครับสูตรแกต้องนะครับนะ กีเตอร์สไลด์สูงขนาดก็ใส่น้ำมันพืชหลายเถอะเนาะ
กระทะมันแบนซื้อ
ไขมันในหลอกในเลือด
ไม่ไหนจะซื้อว่าพี่แต่มัน
เอากระทะมันบ่ได้
ทอดแค่เส้นนำ
กระทะมันบ่ได้ใส่อั่น
พี่ว่าใส่หลายเสีย
น้ำหลายเดะนี่ บ่กระทะมันบ่ได้ใส่น้ำมันหลายเดะกระทะอันนี้ มันบ่ติดกระทะอยู่แล้วอะ
มันอะไรทุกคน อี
พี่เน้นออกมันออกจากหมูเขาอีก
แม่น
ผมบอกแบบนี้แซ่บป่ะกินมันในวันนี้ไม่ปีหรอก
มันเลี่ยนนี่แหละความหมาย
ขอโอกาสขอโอกาสเฮ็ดเฮ็ดจักมือเลยวะ
บ่
ผัดแบบน้ำมันน้อยๆก็ได้ เอาจากก่อนมามันออกจากหมูอีกบ่
อ๋อ
เนาะ
ไม่ผัดออกมาเหลี่ยมยับๆ
อืม นะครับผมตอนนี้เอาหมู
มันหนาใส่น้ำไม่ใส่น้ำมัน
อ่าเอ้ยก็ใส่น้ำก็ได้พี่ก็กินได้อยู่
ผมรับไม่ได้
เป็นยังไง
เอา
บ่บ่แม่นอันกระทะอันนี้มันบ่ติดกระทะนี่มันเป็นอัน บ่ใส่น้ำมันก็ได้
ครับ ใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับมีพริกมีกระเทียมนะครับตอนนี้ โดยเชฟโต้ครับตอนกำลังเถียงกันอยู่เรื่อง ไขมันในเลือดกับกีเตอร์สไลด์ครับตอนนี้
มันคือหยัง
แต่ได้ป่วยมานี่ต้องหมูข้าวเสีย
นะครับคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับผม โอเค หรี่ไฟนิดๆนะครับ เพราะว่า เอาลงครั้งแรกต้องไฟจวดหน่อยนะครับสูตรจาโต้นะครับผม หรี่จนดับนะครับโอเคแล้วก็ติดใหม่นะครับผม สุดยอดมากเลยจาโต้ของเรานะครับผม
นี่ไม่ได้จากปีนี้ครับพี่
เอาใครเว่าเนี่ยภาคภาคเข้าใจวะ ผมภาคเข้าใจวะ
เห็นหนาผมเลยผมฟ้องร้องเลยผม พี่เจอเนี่ย
ฟ้องร้องเรื่องอย่างวะ
เอาผมบริยาตพี่มาทานคลิปแบบเห็นหนาแล้วพี่
เอาเห็นเขากินเขาอยู่หู้
ผมมึงได้ติดต่อผมเห็นไอ้เขาว่า ไม่อนุญาตให้กูมาถ่ายหน้า
อย่าไปถ่ายเอออย่าไปอัน อย่าไปเบื้องไหลเลยน้อง
พี่ถามผมไปว่าผมอนุญาตพี่ถ่ายหน้าผมไป
ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับคุณโต
ผมอนุญาต
จาโต ไม่อนุญาตถ่ายไปแล้วทำไงทีนี้ ดูครับ เรียบร้อยนะครับการล้างจุ่มพลิกซ้ายพลิกขวาคือจบนะครับบ้านๆเราไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร นี่ครับ อ่ะแสดงว่าอร่อยครับมีคนฮัตชิวแล้ว ปุ๊บพลิกปุ๊บ
เวลา
ปุ๊บ
ผมดูไม่
ปุ๊บ ใส่เครื่องปรุงครับฝาเขียวนะครับ ฝาเขียวอืม
ดาว
ตามด้วย โอเค ซีอิ๊วดำ ตามด้วย น้ำปลา
อันนี้บ่ใส่บ่โตโคโล
นี่พี่เอาไม่แกแกว่าอยากใส่อ่ะ
โอ้ย
โอเค
ใส่ได้อยู่ดิ
เกี่ยวอย่าว่าผัดดูจะเกี่ยวว่าหลาย
โอ้ย
ใส่ได้อยู่
พี่ถามว่าใส่ได้บ่ถ้าใส่บ่ได้พี่ก็จะไปต้มมาม่าพี่วางสิ บ่บ่บ่
มันใส่ได้
เอ๊ะจักจะวางไหนเนาะ
มันรสชาติเดียวกันกับผักคะน้า
พี่เคยเห็นเขาใส่อยู่
มันรสชาติเดียวกันกับผักคะน้า
ใส่ก็ใส่ไหมเดี๋ยวอยู่
อันรีใบ
ใส่เลยใส่เลย
รีใบอันอันแก้วแน่นอน
แม่จันไปใส่เลยก็ได้ได้อยู่กัน
ได้อยู่เพิ่มความหวานเนาะ
เกี่ยวอย่าว่าผัดเกี่ยว
น้องผัดน้องมันลายละตามด้วย อันนี้คืออะไรครับอืมน้ำตาลน้ำตาลนะครับดูหัวน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
<laughs> น้ำตาลนะครับผมเป็นน้ำตาลสูตรอะ สูตรญี่ปุ่นครับผมสูตรญี่ปุ่นนะครับ ต่อไปด้วย
มันก็สูตรเดียวกันนี่มันก็สูตรเดียวกัน
ซอหอ
ผู้ใดขั้นเขียวดึกฟ้าในทิมวะมึงบ่
เออ มาปิดให้ห้าสิบแปด
ซอสหอยครับผมซอสหอย โอเค โอเค อืม
ส่วนหอยมันให้รสชาตินัวให้
โอเค
ยามซื้อบอกพี่รู้บ่บอกว่าจั่งใด
อ่า
ซื้อขวดน้อยก็พอเพื่อน
โอเค
บ่ได้ใช้หลายปานนั้นดอก
ว่าได้ใส่ลายวันนั้น
ภารกิจตายมัน
เราต้องดูภารกิจ
อ่า เราต้องธุรกิจ
บัตรเจ้าของซื้อบัตรเจ้าของเงิน
อ่า
พอซื้อมาเพื่อบัดนี้โอ้ย
ลำลงไป
เอ้ย มันเจ้าของอยู่ซื้อขวดน้อยก็พอเพื่อน
เออสุดยอด บอกว่าฮอดอาทิตย์
เอ้ยเห็นพี่เห็นน้ำปลามันพอได้อาทิตย์อยู่บ่ล่ะ
เออ โอ้โหอีหลีบ่นี่
เอ้า ผมเอามาเปิดตอนนั้นลาบเป็ดน่ะ
ว่า
เออ
โอ้แต่มื้อนั้นใส่หลายอีหลีว่ะลาบเป็ดนะ
เอาก็ผมเอามาเปิดมื้อลาบเป็ดก็ยังว่าพี่ไปเบิ่งน้ำปลาติล่ะน่ะ
อืม
มันบ่หอมมันว่าคันใส่เกลือ
ถ้าตัวถ้าตัววันที่ยี่สิบเจ็ดนี่อาจจะเพิ่มโรคไตอีก
เออ
ว่าแต่แต่ไอ้หอมน้ำปลามันแซ่บมันบ่ตัว
ไม่ คันต้มคันหยังนี่ใส่เกลือเป็นหลัก
อืม
กับรสดี ปลานิดหน่อย
โอ้ยานตายบวชพี่ไปกินอาหารบิณฑบาต
เอามันเกี่ยวหยังก็บ่ว่าอาหารโรงพยาบาล
อ่ะจะย่านตายไปบวชกินอาหารบิณฑบาตก็ไม่ได้กินเลย
อาหารต้องมีบาททั้งทั้งหลายอย่างมีแต่แนวจังๆ
บ่ตายบ่ตาย
สิบหามือน้ามาแล้วแมงไอ้แดดแล้วเขาต้ม
มีแต่คนดีแหละตาย
เออก็ธรรมดาละ
แม่งกี่อยู่เราไปคนดีกู
เอา
บ่ถ้ามีมันมีแต่คนดีที่ตาย คนบ่ดี